บ แต่ฮอลแลนด์บอกว่าเขาตามทันแล้วพูดว่า จากนั้นเขาก็ข้ามเวลาไปที่โตเกียว เดวิดติดตามการสั่นสะเทือนของอวกาศและตามไปด้วย ในอีกไม่กี่วินาทีต่อมา เดวิดเพิ่งจะเคลื่อนที่ทันทีไปที่รถสปอร์ต ในขณะนั้นฮอลแลนด์ได้แสดงทักษะขั้นสูงของเขา เขาใช้พลังพิเศษที่เหนือธรรมชาติ ขับรถสปอร์ตกระโดดข้ามและทะลุผ่านการจราจร หลังจากที่เขาอวดเสร็จฮอลแลนด์ก็ยังรักษาสัญญา ยินดีที่จะร่วมมือกับเดวิด เดวิดพาแฟนสาวไปยังฐานลับก่อน แต่พวกเขาเพิ่งจะข้ามเวลาไป หัวหน้าหน่วยนำทีมตามล่ามาที่นี่ เขาใช้สเปรย์พ่นเข้าไปในอากาศ ประตูมิติปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่า จากนั้นเขาก็ใช้เครื่องติดตามที่เพิ่งพัฒนาขึ้น หลังจากกดปุ่มอวกาศเริ่มมีคลื่น ในอีกไม่กี่วินาทีต่อมา หัวหน้าหน่วยนำลูกน้องตามล่ามาที่นี่อีกครั้ง สองคนถูกตีทันทีจนไม่ทันตั้งตัว เดวิดถูกสายไฟแรงสูงตรึงอยู่ที่กำแพงไม่สามารถขยับตัวได้ ขอบคุณที่พาฉันมาพบเพื่อนของคุณ เขาค่อยๆ เอามีดโกนออกมา เตรียมจัดการเดวิดอย่างเด็ดขาด โชคดีที่ฮอลแลนด์ปรากฏตัวทันเวลาพร้อมกับปืนฉีดไฟ หลังจากจัดการกับสองคนที่ไล่ล่า เขาใช้พลังพิเศษชกชายคนนั้นไปหนึ่งหมัด หัวหน้าหน่วยเพิ่งจะคลานลุกขึ้น ฮอลแลนด์ก็ทันที ย้ายรถบัสสองชั้นจากโตเกียวมาชนตรงๆ การกระทำทั้งหมดนี้ทำให้หัวหน้าหน่วยยังไม่ทันได้ตั้งตัว ฮอลแลนด์ยกปืนฉีดไฟขึ้นอีกครั้ง ผลักเขากลับไปที่อพาร์ตเมนต์ คิดว่าจัดการกับอันตรายได้ชั่วคราวแล้ว ไม่คาดคิดว่าหัวหน้าหน่วยจะใช้สายไฟแรงสูงเจาะผ่านอากาศ ดึงแฟนสาวเข้ามา เดวิดไม่สนใจอะไรทั้งนั้นวิ่งไปช่วยแฟนสาว แต่ที่นี่คือกับดักที่หัวหน้าหน่วยวางไว้ เขาถูกห่อหุ้มทันทีด้วยเชือกแรงสูงที่รัดร่างกายเขาแน่น แต่สิ่งที่หัวหน้าหน่วยไม่คาดคิดคือ เดวิดกลับถูกกระตุ้นโดยไฟฟ้าแรงสูง กระตุ้นศักยภาพที่แข็งแกร่งขึ้น อาคารอพาร์ตเมนต์ของแฟนสาวทั้งหมด ถูกย้ายไปยังทะเลสาบในทันที จากนั้นก็ทะลุไปยังห้องสมุดของโรงเรียน เห็นหัวหน้าหน่วยตามมาด้วย เดวิดกอดหัวหน้าหน่วยทะลุไปยังดินแดนที่ไม่มีผู้คน หุบเขาโคโลราโด ให้เขาอยู่ที่นั่นตามยถากรรม หลังจากที่กำจัดความเสี่ยงแล้ว เดวิดยังคงเดินทางรอบโลกกับแฟนสาว ไม่ต้องใช้พาหนะใดๆ ถ้ามีพลังพิเศษในการเคลื่อนย้ายทันที คุณจะใช้มันในการส่งอาหารหรือส่งของเร็ว